อยากกินหรือยังนะอยากกินหรือยังก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำเข้มข้นเส้นนุ่มๆทำง่ายๆ อยากกินหรือยังเอ่ย นี่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือหมี่ขาวน้ำตกแบบท่าสยามที่ขนความอร่อยแบบก๋วยเตี๋ยวเรือมาไว้ให้ในซองเดียว
ที่
ไม่ต้องไปไกลถึงเพราะเขายกความอร่อยมาให้ถึงที่บ้านแล้วค่ะทุกคน
ร้าน
สายก๋วยเตี๋ยวเรือบอกเลยห้ามพลาดที่เราต้องเตรียมก็คือเตรียมท้องให้พร้อมเพราะวิธีทำง่ายๆทำเพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนน้ำให้เดือดนะคะ
สิ่งที่ ตั้ง
จากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงของท่าสยามลงไปเลยค่ะวัตถุดิบของเรานะคะ
ก็นำ
ผักกับเนื้อสัตว์มาต้มได้เลยนะคะนำหมี่ขาวของเรานะคะมาต้มค่ะ ต้มไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับเส้นของเราค่ะ ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เส้นที่น่ากินแบบนี้แล้วค่ะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือหมี่ขาวน้ำตกบายท่าสยาม บอกเลยว่าซื้อไปทานไม่มีผิดหวังแน่นอน เพราะท่าสยามเขาทุ่มเทใส่ใจในเรื่องรสชาติ ความอร่อย คุณภาพและความปลอดภัย ช่องทางการสั่งซื้อก็แสนที่จะสะดวกนะคะ
ส่วน
เพราะมีทั้งช่องทางออนไลน์ และร้านท่าสยามทุกสาขา ถ้าใครสนใจนะคะ
หรือ
เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิป อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะทุกคน